สวัสดีครับ วันนี้ไปไหว้ ไปไหว้อากงอาม่าอาป้ามานะครับ ก็ เอ่อ วันจับหยีเหวยซาจับไหว้วันนี้คืนนี้ก็ พรุ่งนี้ก็เป็นวันเจียวเหวยชิวอีกนะครับ เห็น เห็นหลายสื่อหลายสำนัก พูดเรื่องไหว้ไฉซิงนะครับบางคนก็ให้ไหว้จือซีบางคนก็ให้ไหว้ถิวซี นะครับหลายหลายท่านก็จะ งงว่าเอ๊ะทำไม ไอ้นี่ไม่พูดสักทีวะ ผมบอกตรงนะครับ จริงๆก็ไม่อยากจะ พูดเรื่องว่าไหว้เลิกอะไรนะ แต่ก็เอาซะหน่อย ตัวเองเนี่ยกะว่าจะไหว้ เอ่อเวลาเบาซีก็คือ ตีห้า ตีห้าครึ่งคือจริงๆมันเป็นเวลาตีห้าถึงหกโมงห้าเก้า เรา คิดว่าจะไหว้ตีห้าครึ่ง แล้วก็หันโต๊ะรับทิศตะวันออก บางสำนัก ในวันเจียวหัวชิวอีกบางสำนักก็จะให้ รับเจ้าทิศตะวันออกแล้วตั้ง โต๊ะไหว้ในเวลาบีซีนะครับแต่สำหรับผมเองมองว่า บีซีเนี่ย เดือนนี้ยังเป็นเดือนทิ่วอยู่ซึ่งเวลามันไปชงถูกเดือน เราเองก็ไม่ชอบตัวที่มันชงกัน นะครับ ดังนั้นก็เลยเลือกเวลาเบาซี แล้วก็ หันไปตะวันออกเพราะว่า ตัวตัวตัวที่เป็นดิถีของวันตัวนี้เป็นตัวแก่นะครับดังนั้นก็จะมีเทียงเต็กเวยเต็กเหมือนกันแต่เวลาจะไร้ชงนะครับ ก็ยังยังเห็นในวิดีโอหลายท่าน ยังมีการ สวดอะไรอะคาถาอะไรอะไฉซิงก็งงเต็ก งงเต็กเกิดมาจนปีนี้เนี่ย ปีนี้เนี่ยเอ่อ อายุก็ ครึ่งร้อยแล้วนะ เกิดมาอายุจะครึ่งร้อยเป็น เป็นเจเนเรชันที่สองที่เกิดเมืองไทยเพราะอากงมาจากเมืองจีนเชื่อไหม เพิ่งจะได้ยิน <laughs> คาถาไฉซิงบอกโอม ขึ้นต้นด้วยโอมโอมเนี่ย เป็นคำย่อ มาจากอาอุมะซึ่งจะไม่ใช้ในระบบจีนเลยนะครับ มันเป็นของแขก มันเป็นของแขกมันเป็นอาอุมะนี่ย่อเอ่อ จำไม่ผิดก็จะเป็นสามเทพของทางแขก นะครับมีพระศิวะพระอิศวรอะไรอย่างเงี้ยผมไม่จำเรื่องพวกนี้หรอก แต่ไม่ใช่คาถาไฉซิงนะต้องเข้าใจตรงกันนะฮะรู้สึกอันนี้เป็นของ เพจใหญ่เขาพูดด้วยเรื่องคาถาไฉซิงขึ้นต้นด้วยโอม โอ้ยไปกันใหญ่นะครับ เอ่อ การไหว้เทพเจ้าโชคลาภเนี่ยเขาไหว้มาเป็นพันๆปีแล้วมีแต่เมืองไทยเนี่ยเพิ่งจะมา กระแสเป็น ทำพระขายอ่ะพระทิเบต ก็เลยต้องมีคาถาสวดนะครับ ซึ่งจริงๆในเลิกแบบนี้เนี่ย ไหว้ขอพรก็เป็นมงคลแล้วไม่ต้องมีคาถาเป็นบาลี หรือต้องมีโอมที่ย่อมาจากอาอุมะซึ่งมันคนละเรื่องกัน นะครับ ก็สั้นๆส่วนของไหว้ ส่วนของไหว้เขาก็แชร์กันว่อนไปหมดแล้วนะครับมีแต่เลิกเนี่ยมันไม่ตรงกันสักคนหนึ่งนะครับเพราะอะไรอย่างเมื่อวานนี้ ผมก็ไปเตรียมของไหว้พ่อผมนั่นแหละ มี มีอาเจ้คนหนึ่งคนขับรถสองสามคนก็ มาเตรียมยกของเพราะเขาซื้อเยอะนะครับเราก็ยืนต่อคิวอยู่ เจ้าของร้านรู้จักกันอาเจ้คนนั้นก็ถามเจ้าของร้านว่า ไหว้เลิกอะไร อาเจ้ก็บอกอ้าวก็ต้องถามซินแสว่าใช้ฤกษ์อะไรก็หันมาถาม เราบอกว่าโดยทั่วไปใช้ฤกษ์จือซีคือห้าทุ่มของคืนนี้ ไม่เกินเอ่อ ศูนย์ศูนย์ห้าเก้าก็คือเวลาชวดเวลาจือซี ส่วนเวลาถิวซีก็คือ ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์สองห้าเก้า เป็นเวลาฉลูนะครับ ก็คือ ห้าทุ่มถึงตีหนึ่งตีหนึ่งถึงตีถึงตีหนึ่งถึงตีสามเนี่ยเป็นเวลาชวดฉลูเขาจะใช้ เวลานั้นในการโปรโมทกันว่า ไหว้รับเทพเจ้าโชคลาภคือจะเอาเวลาแรกของวันแรก เวลาแรกของวันแรกเนี่ยมี มีบางซินแสนะบอกว่า เออมันจะต้องไหว้วันแรก เวลาแรกเท่านั้นโอ้ยเราจะได้รับโชคก่อนใครผิด ข้อนี้ผิดนะครับเพราะว่า บางทีมันชงถูกแต่ว่าถ้าเราเลือกดีๆแล้วมันจะไม่ชง เลือกดีๆแล้วมันจะไม่ชง มันจะไร้ชงนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ เทคนิคการเลือกฤกษ์ก็ตัวนี้แหละนะครับ ก็ขอให้ทุกคน รุ่งเรืองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนะครับ ตรุษจีนปีกุยเบ้าหนับอิมเป็นกิมก็ให้ทุกคนสมความมุ่งมา่ปรารถนา กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับ หกอยู่ตังให้ซิ่วปีหนำสัวแซเล้งหัวโฮ ไฉเต็งเฮงหวงสวัสดีครับ